สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ ก่อนวันแซนโฎนตานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าคึกคักกันมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ ฝั่งนี้นะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ คนก็จะเข้ามาซื้อของเยอะแยะเลยนะคะ ก็จะเข้าเทศกาลแซนโฎนตาก็จะคึกคักกันมากนะคะ บรรยากาศในตลาดในเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ เดินดูนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เราก็ไปเจาะอาหารในร้านค้าแล้วนะคะเพื่อน ก็จะมีค่ะ นี่ตลาดนะคะ คนมากนะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่อันนี้ก็คือในตลาดนะคะ ช่วงเช้านะคะ ก็จะเตรียมกันเดินคึกคักเลยนะคะจะมีนะคะเพื่อน คนเยอะมากนะคะเยอะทั้งแม่ค้าแล้วก็คนซื้อเลยนะคะนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมขายใบตองนะคะ เพื่อนก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ ในตลาด
สิบบาทเลยจ้า บัวได้ยี่สิบ
สองแถวเข้าซองนะ ฉลิยามาก
สองสิบบาทเลยจ้า
ก็เป็นหน้าเทศกาลแซนโฎนตานะคะ คนก็จะคึกคักมากเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์เรานะคะ คึกคักมากนะคะ อืมไปดูนะคะ
เรื่องไหม เรื่องบ้านเวียดนามว่าวันถักไม่ตรวจ
เราเดินเข้ามาแผงข้างในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะเพื่อนอาหาร
ไม่ได้หรอก
อืม
ขนาดนี้มีดอย่างนี้ยังจะไปขายเลย
นะคะก็จะมี แต่นันตาก็จะมีจำหน่ายหัวหมูต้มตรงนี้นะคะหัวต้ม ตรงนี้ สวัสดีค่ะ อันนี้ของร้านเจ๊นางหมูสดนะคะ ก็จำหน่ายหัวหมูนะคะ งานเซนโดนตานะคะ เพื่อนไม่ต้อง ราคาเจ๊ขาสวัสดีค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะ
หัวหมู
อ่า
กิโลเท่าไหร่คะ
โลละร้อยค่ะ
ฮะ
โลละร้อยค่ะ
โลละร้อย
ค่ะมาได้
ถูกมากเลยมาได้เลยนะคะ ของร้านเจ๊นางก็จะอยู่ข้างในนะคะ
ค่ะเดินเข้ามาเลยค่ะ
ก็ ในเทศกาลแซนโฎนตาก็มาหาได้นะคะ เจ๊นางหมูสดนะคะ สั่งจองได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สาม สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า ห้า หก สาม สาม หก นะคะ ร้านเจ๊นางนะคะ ในตลาดสดเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ หมูปีนี้ราคามาสูงไหมคะ
ไม่สูงค่ะราคา
ราคาถูกลงกว่าปีที่แล้วไหมคะ
ใช้สอยสะดวก
กว่าปีที่แล้วไหมคะ เห็นแถวแถวแถวชาวบ้านเขาบอกว่าหมูลงนะ
กว่าค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ราคาถูก
ราคาถูกลงใช่ไหมคะ ก็ ถ้าช่วงนี้นะคะเพื่อนๆเราอัปเกรดราคาไก่มาแล้วนะคะ ไก่สดที่ยังไม่ได้ถอนนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำกิโลละแปดสิบบาทข้างนอกนะคะ ที่ราคาไก่บ้านนะคะเพื่อนๆซีค่ะ ก็เกือบจะเท่าราคาหมูนะคะถ้าเอามาทานหมูนะคะ หมูก็หมูเนื้อแดงกิโลเท่าไหร่คะเจ๊ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เพื่อนๆถูกมากเลยนะคะก็แวะเข้ามานะคะ ในตลาดสุรินทร์ของร้านเจ๊นางเรานะคะ อยู่ในโซน อยู่ล็อกที่ ฝั่งที่ตะวันตกก็จะมาล็อกล็อก ล็อกหนึ่งหรือล็อกสองคะ ซอยหนึ่งนะคะ อยู่ด้านตะวันตกนะคะ เข้ามาก็จะมาเลยตรงจุดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู location นิดนึง
แม่ค้าสวยๆเลยค่ะ
นะคะ ก็เข้ามานะคะ สวยเลยนี่นะคะกับแม่ค้าหน้าตาแม่ค้านะคะ ก็จะติดป้ายเจ๊นางหมูสดเลยนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะ ก็มีนะคะ ก็ ก็ นะคะเดี๋ยวเราจะ present ราคาของเจ๊นะคะหมูป่นก็โลละโลใช่ไหมคะโลละหนึ่งร้อยเนี่ยโลร้อยยี่สิบ เนื้อแดงร้อยยี่สิบ อันนี้หมูสามชั้นใช่ไหม หมูน้ำชั้นโลละหนึ่งร้อยตับแปดสิบห้าหนัง อันนี้เจ็ดสิบใช่ไหมคะ ซี่โครงหนึ่งร้อยสามสิบนะคะเราก็ถือโอกาสรีวิวให้เจ๊เลยเพราะว่าเจ๊ทักทายมาเชิญเราพอดีเลยแล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เรียกเรานะคะทักทายให้เราได้ <laughs> ค่ะนะคะเพื่อนก็มาได้นะคะฝั่งนี้ ค่ะ ก็ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะการที่ได้มา ค่ะก็ยินดีที่ได้มารีวิวให้เจ๊นะคะขอบคุณค่ะค่ะงั้น พี่ขอตัวนะคะก็ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะรอบแซนโฎนตาปีนี้นะคะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะเพื่อนซีกับบรรยากาศของแล้วก็อย่าลืมนะคะมาที่ร้านเจ๊นางเราก็จะมีเดี๋ยวเราจะแนบแนบเบอร์ของเจ๊นางไว้ใต้คลิปของเราให้นะคะ เจ๊หันหน้านิดนึงเดี๋ยวจับคลิปโอเคเดี๋ยวจะขึ้นปกให้นะคะ
ปกด้วยนิตยสารเล่มไหนแม่
ก็ขึ้นปก YouTube ไงคะ ก็
อะไรนะแม่ไทยสมายแล้ว
ฮะตะไม่ของช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ ค่ะตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ ค่ะ ไปแล้วค่ะ
ไม่ทัน เดี๋ยวมันจะขายดีเกิน ให้เถ้าแก่ขายดีพอ
แต่ที่จะเลือกนะคะ ไก่หมูก็แล้วแต่ตามชอบใจนะคะเพื่อนก็เลือกได้เลย <laughs> กินค่ะนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ ผลไม้นะคะเพื่อน สวยๆ ก็เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะเพื่อน นี่ก็คือบรรยากาศตลาดสดเมืองสุรินทร์ก่อนวันแซนโฎนตานะคะเพื่อนเราก็เก็บบรรยากาศให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะบรรยากาศคึกคักมากเลยนะคะก็จะเตรียมกัน แล้วพรุ่งนี้ก็จะมีการไหว้ใหญ่นะคะของเส้น ศาลพ่อสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์ชังวานะคะ ไม่รู้ว่าเส้นตอนไหนนะคะเราไม่ได้อยู่นะคะถ้าเส้นตอนบ่ายเราก็คงกลับมาทันนะคะแม่ เอฟ ซี ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาชมบรรยากาศตลาดเมืองสุรินทร์นะคะแนะนำราคาหมูแล้วก็สินค้าต่างๆในงาน ก่อนแซนโฎนตานะคะเพื่อนๆก็มาหาได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เราก็ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์ กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกุงมีแก่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ